สวัสดีทุกคนนะคะ วิดีโอนี้ก็มาหาดหินที่เกาะลันตากันนะคะ มาศึกษาระบบนิเวศว่าที่เกาะลันตานี้ที่เป็นระบบนิเวศหาดหินเนี่ยมีตัวอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ลักษณะโดยทั่วไปเนี่ยของระบบนิเวศหาดหินประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ โอเค คลิปนี้อาจารย์จะไม่มีเทคนะคะ แล้วก็ให้เห็นในสิ่งที่อาจารย์เห็นเหมือนกันเลยเนาะนะคะ โอเคทุกคน ขณะนี้เราก็อยู่ที่เกาะลันตาใหญ่นะคะ ซึ่งมีระบบนิเวศหาดหินที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียว ตรงนี้เป็นหาดที่เรียกว่าหาดพระแอะนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็มีสิ่งที่เป็นลักษณะของโขดหินขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า rock platform หรือว่าแผ่นหินขนาดใหญ่นะคะ จากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าพื้นเนี่ยเป็นหินทั้งหมดเลยนะคะ จะไปถึงขอบน้ำตรงนู้น เดี๋ยวเราไล่มาดูสักนิดนึงว่าหาดหินเกาะลันตานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยโซนด้านบนของหาดหินนะ ซึ่งในเกาะลันตาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เหมือนชาวบ้านอยู่สักหน่อย โซนบนสุดของหาดหินนะคะ ส่วนมากก็จะมีเพรียงหินนะคะ กลุ่มทามารัสอยู่ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูหน้าตาของทามารัสนี่เป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งเพรียงหินเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นหาดอื่นเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นโซนที่เห็นชัดมาก แต่ว่าที่นี่ไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็จะมีตัวอื่นอยู่ด้วยนะคะ โซนบนก็จะมีกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็มีหอย พวกนี้กลุ่มหอยก้นแหลมพวกลิโทลินิดีนะคะ พวกเนี้ยนะคะ หรือเจ้าตัวนี้นะคะ พวกนี้ Echinolittorina นะคะ อันนี้เป็นชื่อ genus เนาะ แล้วเราก็จะเห็นหอยหมวกเจ๊กเทียมพวกนี้ไซโฟนาเรีย ก็จะอยู่ที่บนๆ สามารถอยู่ที่บนๆได้นะคะ พวกนี้เนี่ยสามารถที่จะหายใจในอากาศได้นะ ไซโฟนาเรีย เป็นหอยหมวกเจ๊กเทียม เพราะว่าเขาไม่มีเหงือกนะคะ ส่วนเจ้านี่นะคะ กับเจ้านี่ก็คือ Echinolittorina สองตัวนี้สามารถที่จะทนอยู่ที่อากาศร้อนมากได้ เมื่อกี้เนี่ยได้วัดอุณหภูมิหินประมาณ 38 องศานะคะตอนนี้ นอกจากนี้โซนด้านบนเรายังเห็นอะไรได้อีกนะ ก็จะมีเพรียงภูเขาไฟนะคะ มองเห็นได้ นี่คือเพรียงภูเขาไฟ เห็นไหมคะ ลักษณะของเขาเนี่ยตัวค่อนข้างใหญ่กว่าธรรมรัสนะคะ อันนี้คือเปลือกหินปูนของเขานะคะ ตัวจริงๆที่เป็นเนื้ออ่อนๆเนี่ยอยู่ข้างในลักษณะคล้ายกับให้นึกภาพเหมือนกุ้งนอนหงาย แล้วก็มีเปลือกหินปูนหุ้มอยู่นะคะ ซึ่งเพรียงภูเขาไฟ เพรียงตัวนี้เพรียงหิน เพรียงจีบธรรมรัสเนี่ยเขาก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละนะคะ ก็คือพวกกลุ่มเพรียงเนาะนะคะ อันนี้ก็หอยหมวกเจ๊กเทียมนะคะ มีอะไรอีก ด้านบนก็จะเห็นนะคะ กลุ่มหอยฝาเดียวก็มี พวกนี้เป็น Planaxis นะคะ พวกนี้ก็ครูดกินสาหร่ายตามผิวหินนี่แหละ เป็นอาหาร ก็จะเห็นเขาเกาะอยู่บนหินแบบนี้นะคะนะ นอกจากนี้อาจจะเจอเพรียงหินในที่ที่ค่อนข้างเป็น shelter หน่อยนะคะ ไม่ได้ตากแดดมาก ก็จะมีเพรียงกลุ่มนี้ เรียกว่า Octomeris นะคะ Octomeris พวกกลุ่มเพรียงเนี่ยตัวเล็กเนาะ พวกสัตว์ที่อยู่โซนบนเนี่ยส่วนใหญ่นะอาจารย์พูดว่าส่วนใหญ่ จะตัวเล็กกว่าพวกที่อยู่โซนล่างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรา move ต่อไป พอพ้นจากโซนบนเนี่ยนะ ลงไปก็จะเป็นโซนที่เรียกว่า mid shore โซนกลางมีอะไรเอ่ย หอยนางรมนะคะ พวกนี้เป็นหอยนางรมที่เรียกว่าหอยนางรมปากจีบ Saccostrea นะคะ Saccostrea แล้วก็อาจจะมีหอยมะระอยู่ ตัวนี้อาจารย์ไม่แน่ใจ genus นะคะ ถ้าหนูเห็นหอยฝาเดียวลักษณะเปลือกเป็นปุ่มปมอย่างเงี้ย มีหนามอย่างเงี้ย ให้เราเดาไว้ก่อนว่า น่าจะเป็นพวกผู้ล่านะคะ กินอย่างอื่นเป็นอาหารเนาะ ส่วนหอยนางรมก็แน่นอน bivalve จริงๆแล้วนี้ก็ที่เห็นเนี่ย ก็คือฝาของเขาด้านหนึ่งนะ ฝาอีกด้านหนึ่งก็คือมันยึดติดเนี่ย อันนี้เป็นร่องรอยฝาด้านหนึ่งที่มันยึดติดกับหิน แล้วก็เป็นฝาอีกด้านหนึ่งที่มาปิดเอาไว้แบบนี้นะคะ พวกนี้เนี่ย เวลาน้ำขึ้นเขาก็จะเปิดอ้าเปลือก แล้วก็ดูดน้ำเข้าร่างกายเป็น filter feeding นะคะ กินด้วยการกรองกินนะคะ อันนี้คือโซนบนกลางแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูโซนล่างลงไปหน่อย มีตัวอะไรบ้างนะคะ นี่เราเดินจริงไปด้วยกัน นะเราก็จะเห็นนะ โซนที่เป็นหอยนางรมเนี่ยลงไปค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ ก็เห็นพี่ๆเขาทำงานวิจัยกันอยู่นะคะ มีน้องตกปลานะ ถ้าเราดูไปด้านนู้นน่ะ หินด้านนู้นนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นเขียวๆแววๆนั่นน่ะนั่นโซน low shore ละ ตรงนั้นเป็นสาหร่ายนะคะ มันจะน้ำท่วมถึงบ่อย ถูกไหม ที่อยู่ติดน้ำนั่นน่ะ น้ำท่วมถึงบ่อยกว่าบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้ นี่คือด้านบนละนะคะ ด้านบนสัตว์จะขนาดเล็กกว่า แล้วมักจะมีสีอ่อน เดี๋ยวเราลองไปดูโซนด้านล่างสิ เดินไปด้วยกัน ในหาดหินเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็น microhabitat หรือที่อยู่อาศัยย่อย ที่เป็น tide pool rock pool อยู่ ตรงนี้คือแอ่งน้ำขังที่เป็นพื้นหินก็เรียกแอ่งหินนะคะ เป็น rock pool นะคะ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลกๆอยู่ <laughs> ที่ถ้าเกิดไม่เป็น rock pool เนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหม ตัวอะไรเอ่ย นี่เม่นทะเลนะคะ เม่นทะเลสองตัว เม่นน่าจะเป็นเม่นดำหามหนามยาวนะ ถ้าดูไม่ผิดนะคะ แล้วก็ใน tide pool rock pool อันนี้นะ ก็ยังมีปะการังด้วยนะคะ มีปลา เห็นไหม ปลาบู่เนี่ยเต็มเลยนะคะ ปลาบู่นี่เขาจะพบได้บริเวณ tide pool หรือ rock pool เนี่ย เป็นแหล่งอาศัยของเขาเลยนะ พวกกลุ่มนี้นะคะ จริงๆ ปลาบู่นี่ความหลากหลายสูงมากนะคะ แต่ว่าที่ rock pool ถ้าเจอปลาเนี่ยก็จะมักจะเป็นกลุ่มนี้แหละ ไม่งั้นก็จะเป็นปลาตั๊กแตนหินก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ นี่คือปะการังนะคะเนี่ยนะ แล้วก็ยังมีสลงสลาย เนื่องจากนี้พ้นช่วงฤดูไปแล้ว อันนี้สาหร่ายทุ่นนะ สกาซัมแต่ว่านี่เป็นต้นเล็กที่มันอาจจะเพิ่งลงเกาะหรือเปล่า หรือว่าเพิ่งเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ จากการที่เหมือนกับผ่านพ้นช่วงฤดูกาลที่เขามีเยอะเนี่ย บางทีมันหายไป เราก็จะเห็นแค่ต้นเล็กๆนะคะนะช่วงนี้ซากาซัมถือว่าน้อยนะคะ โอเค ไปทางไหนดีเอ่ย ในแอ่งหินหรือ rock pool เนี่ยจะมีสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจอยู่เยอะทีเดียวนะ จะเดินไปทางนี้ ตรงนี้เห็นไหมเป็นลักษณะหิน สีแดงสวยเชียวเรียบๆนะคะ เราก็จะเห็นหอยหมวกเจ๊ก เป็นหอยหมวกเจ๊กแท้แล้วเนี่ยตัวนี้ เห็นไหมคะ พวกนี้เรียกว่า พาเทโลไอดานะคะ เห็นไหม พวกนี้แท้เพราะเขามีเหงือกนะคะ พวกนี้เป็นหอยฝาเดียว นี่หอยหมวกเจ๊กรูปดาว หรือพาเทโลไอดาตัวนี้นะ เขามีเหงือก เขาเป็นหอยฝาเดียว เพราะฉะนั้นเขาก็ใช้เรดูล่าครูดกินสลงสลายที่อยู่บนหินนี่แหละนะคะ ถ้าเราดูตัวนี้ไม่ใช่รูปดาวละ ตัวนี้คือเซลาน่า เป็นหอยหมวกเจ๊กอีกชนิดหนึ่งนะคะ นะ ฟังก์ชันเหมือนกันแหละ หอยหมวกเจ๊ก ฟังก์ชันในที่นี้คือหน้าที่ในระบบนิเวศ เขาเป็นยังไง เขาก็คือ grazer หรือว่าผู้ที่ครูดกินสาหร่งสาหร่ายบนผิวหินเป็นอาหาร เห็นไหม เจ้าเนี่ยใช่นะ เยอะมากเลยนะคะ โอ้ มีเอ็นตกปลาใครก็ไม่รู้ติดอยู่ด้วย นี่นะคะ นี่ก็เป็นสัตว์หาดหินกลุ่มหลักๆที่ให้ดูนะ เห็นไหม รูปดาว เห็นไหมคะ และยังมีแถมอีกหนึ่งตัว ใครเอ่ย หอยแปดเกล็ดจ้า นะคะ ไคตันหรือว่าหอยแปดเกล็ด ส่วนมากพวกนี้จะเจอได้ที่ low shore นะคะ แล้วก็มีพวกหอยมะระนี่แอบอยู่นะคะ นี่คือลักษณะหาดหินเนาะ ถ้าเราดูตรงนั้นนะคะ โซนด้านล่างตรงนั้นก็มีสาหร่ายเกาะอยู่ด้วยนะคะ ที่หินตรงนั้น แต่อาจารย์จะยังไม่ลงไปเนาะ มีซากัสซัมอยู่นิดหน่อย เท่าที่สังเกตเห็นนะคะ โอเค นะ ถ้าอย่างนั้น อ่ะ ครบ 10 นาที พาเที่ยวหาดหินอย่างสั้นกระชับที่สุดนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาเจอกัน <laughs> เมื่อมีโอกาสได้เจอกันนะคะ ขอบคุณมากเลยทุกคน